สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ผลักดันให้เกิดสเต็มศึกษาขึ้น เป็นการต่อยอดหลักสูตร โดยบูรณาการการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง และการประกอบอาชีพในอนาคต ซึ่งสเต็มศึกษานั้นเป็นแนวทางหนึ่งในการจัดกิจกรรมสำหรับนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศใช้
ผมคิดว่าแนวทางสตรีมศึกษานั้นสอดคล้องอย่างยิ่งเลยครับกับนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เนื่องจากว่าเวลาดังกล่าวนั้นช่วงของภาคบ่ายก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมสตรีมศึกษาเนี่ยเหมาะอย่างยิ่งเลยที่จะใช้เวลาตรงนั้นในการขับเคลื่อนให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม แต่ก็ตามครับนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นั้นก็จะในภาคบ่ายก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้เลือกเข้ากิจกรรมตามที่นักเรียนสนใจถ้าสนใจพละก็ก็เล่นกีฬาเรื่องกีฬาเรื่องดนตรีเรื่องศิลปะเรื่องการงานอาชีพเรื่องเทคโนโลยีถ้าสนใจเรื่องสเต็มก็เข้ากิจกรรมเกี่ยวกับสเต็มซึ่งมีหลากหลายมากครับ
นโยบายเรื่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เนี่ยครับก็จะสามารถเอื้ออำนวยให้คุณครูเนี่ยสามารถที่จะจัดสรรเวลาครับในการที่จะออกแบบกิจกรรมแล้วให้นักเรียนมาเรียนรู้ร่วมกันโดยใช้เวลาที่เราจะเพิ่มเวลารู้เนี่ยให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมได้ชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นสอดคล้องกับนโยบายนี้ชัดเจนเลยครับผมในเว็บไซต์ของศูนย์สเต็มแห่งชาติเนี่ยนะครับก็จะมีสื่อและแหล่งเรียนรู้ค่อนข้างมากแล้วก็เอกสารกิจกรรมคู่มือทั้งหลายเนี่ยครับเขาว่าสามารถที่จะไปดาวน์โหลดในนั้นได้แล้วก็เราก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ความสำเร็จของครูท่านอื่นๆที่เขาเอากิจกรรมสเต็มศึกษาไปใช้แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์เนี่ยครับ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี